จำได้เบิด
เอาบัดนี้
ใบสุทธิกัน
ถามอายุกันล่ะครับบัดนี้
แม่งานเกษียณแม่จังมาลำสิงวะ
ไม่เรื่อง07สิงหาไม่ตู้07กุมภาเพราะฉะนั้น้แม่เรื่องเป็นน้อง
โอ ยแม่นี่เรื่องเราลำบากเฮ็ดหน้าก็เฮ็ดผู้เดียวผัวไปอันหน้าเที่ยเดียวอัน
คือบ่บอกน้อง
อาจารย์
โต
ลุกขึ้น
เทพจองไว้บุ
คันแท้ตาย
ฮะคุณครู
เขาห้องมาเรื่องศิลป์เหมือน
คือบ่บอกน้องลุกขึ้นนั่งแน่น้องเรื่องอ่ะ
ไปยังไก่
โอ้ยอันนี้สบายนี่ทุตาสบายอิสระเสรีบ่ได้ทำกับไผบ่นั่นไปเลยนี่
โอ้ยก็น้องคู่น้องคู่น้อยพร้อมแล้วบัดนี้
ไปอยู่ในนั่งเลย
เอิ้นแม่เลิกคือเก่านั่นล่
น้องเรื่อง
น้องเลิก
ะแม่เลิกก็คือแม่เล
น้อง
เออก็อยากจะกลาย
ิก
อุ้ยน้องเรื่องได้บัดนี้
แล้วอยู่นี่เด้อ นี่เด้อน้องเรื่องบ่
น้องเรื่องตัวเนาะ
แนวน้องเรื่องบ่อันอิหยังก็เอิ้นบ่เต็มนี่เอิ้นบ่เต็มใจเติมเต็มเติม
ใครก็เอิ้นเรื่อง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 เธอเอิ้นกูปันเซียวว่าติ
แม่งว่าสิเสี่ยงออกก่อนอยู่
อั
เสี่ยงออกก่อนว่ามีงานเลี้ยงได้แหละคันออกก่อน
นใดว่าที่ขึ้นยากไอ้นี่อีกแล้วเห็นตัวเคยเป็นความมองเดียวกันนั่นล่ะ
อืม
ไม่ยากไม่ยาก
อันมาหาจังซี่ล่ะทำนองจังซี่ล่ะ
ไม่ยากประมาทร่วมกันจบ
เอาไปว่าเป็นเรื่องผู้เดียวเขามื้อนี้บ่อยู่นี่บัดนี้เด็กน้อยมื้อนี้ไอ้นี่ก็ไปเรียนหนังสืออยู่มหาลัยเลยอันนี้ก็เรียนหนังสืออยู่พุ่นให้อยู่ผู้เดียวอยู่เฮียน
แม่กับลูกก็จะเป็นคือกันเลย
ให้ฟันให้อยู่ผู้เดียวให้เลี้ยงนี่ล่ะเลี้ยงหาเป็นเรียกความกับเขาเคยเป็นความแล้ว
อืม อืม
เคยเจอพญาตวงไปตีกันเขาอยู่ตลาด เป็นความผู้ใดไปเสียไปเขาเรียนจำได้ขึ้น
อันนี้
อืม
ฮอดศาลพาลูกไปฮอดไปฮอดศาลพุ่น
รายการเจาะสนามครับเดี๋ยวฟัง
วันนี้จังได๋
เรื่องหนังคดีเด็ดคดีเด็ด
เกิดยากเลยให้มันจะต้องไปปรึกษาเขามื้อนี้หน่อยจังได๋สิยามก็ขึ้นกับบ่นอนให้อยู่ผู้เดียวเบิดคุมนั้นให้อยู่ผู้เดียวใส่บาตรก็ให้
เอา เอาอันนี้อัน
แปลมาเลี้ยงแล้วจะค่อยนอนหลับจะค่อยกินข้าวแซ่บ
เออ
เดี๋ยวเ
สรุปแล้วก็ได้ใจ
บัดนี้เลี้ยงบักเถิง
อานี่ออกจากปากตัวจริงดู
2,000
เถิงนี่เลี้ยงบักเถิง
เอาเลย
เรื่องจริงแล้วพี่จะบอกเรื่องเดียวเดียว
การนั่น
แล้ว
เลี้ยงหน้าเถิงนี่ก็ขึ้น
เอายังก่อน
เอาจากเลี้ยงกับจาก
ยากต่างมาอยู่
เออคือยากประมาทร่วมกัน
ตัวจริงนั่นมา เรียกไปไหว้
เอา
เลยเสยมันว่า
พระเลี้ยงผัวมา
ไม่เรื่อง
นี่รถ
มันว่าผู้ใดพากันมาหาแซงใส่มันว่าจังซี่มาหา
เดี๋ยวค่อยถามเจ้ากันบัดนี้
มันกระเทือก
แซงเฮาแม่เนาะพะนะว่า
มันกระเทือกมันกระเทือก
สิเลี้ยวแพงน่ะกูก็ค่อยก็ออกก่อนมาเนาะเห็นแต่มาไม่หยังนี่จังมาต่ำกูที่นี่พะนะมันว่า
มันถือกอยู่ถือกอยู่อย่างเงี้ยถือมา
ปุ๊บ่นึงมันว่า มันออกก่อนมันสิเข้าเฮียนแล้วมันว่า อุ้ยมันหยังที่นี่จังได๋จึงมาหาแซงใส่ที่นี่กูสิเข้าเฮียนจังได๋มันชวนกูจนว่ากูตื่นพะนะปุ๊บ่ได้งวกขึ้นไปเห็นแต่ว่าล้มแหมบักเถิงงวกขึ้นไปแหม
อืม
แล้วอีอยู่ข้างถนนข้างมันตั้งอีสอม
เออมันแบบเดียวเท่านั้นล่ะ
ตีโค้งไกลๆซะไปว่าอีอันคุณหมอใหญ่นั่นก็ได้
ค ดีเด็ดนะครับ
มันแบบเดียวเท่านั้น
ยายเลืองรายงาน
มีเหตุการณ์อันอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยหน้าบ้านว่างจ้ะ
เดี๋ยวสิโอ้เป็นรายงานเหตุการณ์มามีอุบัติเหตุอยู่หน้าบ้านสิ
เฮ้ยหน้าบ้านนี้เลย
เดี๋ยวสิถามเรื่องนี้ป่ะนี่ อัน
ตอนผัวป่วย
ตอนผัวป่วยจะไปบนว่าจังไหนที่แรก
ไปไหว้พระโรงพยาบาลไหม
โอ้ ผัวป่วยบ่เตี้ยบอกว่าถือกันนี่ก็ได้แจ้งข่าวอันนี้ก็บอกว่าถือกันแล้วนะบอกว่าถืออันป่วยอันอีหยังก่อนว่ากินเหล้านั่นเตี้ยอันรวยนั่นเตี้ยโอ้
เดี๋ยว
เออ
ไปจังไหนบัดนี้ไปบนมาจังไหน
กินเหล้าหลายว่าในว่าไปบนอยู่เฮียนนั่นล่ะจุดธูปอยู่หันต้นบักพร้าวแม่ยายบัวอยู่หันมองมันเจียดออกนั่นล่ะ
อืม
อัน เอาบอกบ่ฟัง
เปียกเลยละถุงกวาง
บอกว่าบ่ให้กินบัดนี้แล้วก็เลยป่วย
แม่เปียกเลย
มาเฮียน
อืม
มาวันเฮียนมันเป็นป่วยหรือว่าเจ็บท้องตัว
อืม
ก็ป่วยล่ะป่วยมาแต่ไกลเกิดไปจากบ้านเลยไปบ้านโรงเรียนไอ้นี่ล่ะบ้านไอ้นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้อันคันว่าบ่แม่นดอกปิ้งอึ่งมาแตะวัดสิแม่นบัดสิเว้าออกเด้มื้อนี้แล้วเลยว่าแล้วเลยกินซิมอึ่งมันผิดขนาดโลกเก่าเนี่ยอึ่งหางอึ่งบักแดงเพิ่นว่ามันผิดขนาดผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกผิดขนาดก็เลยกินแล้วบัดนี้คือเป็นสิปวดขาแต่มันก็เป็นตะเก่าตะเก่าตะเก่าแม่นบ่ว่ามันเป็นโรคประจำตัวเราอยู่แล้ว
อืม อืม
มากินของผิดของแถลงลงไปอีก บัดนี้แล้วก็ปวดมาแตะก้อนนั้นอยู่ในก้อนที่กินอันอึ้งนี่มาเอาตื้มเอาอึ้งเข้าไปอีกก็เลยหลายแล้วมันเลยขึ้นเนี่ยโรคมันเลยตีขึ้นคักกว่าเก่านะ
อืม
มันเลยเป็นแห้ง
เป็นจังไดบัดไปโรงพยาบาลติ
บัดนี้บัวมาว่านใดนอนพักมาเรื่อยๆจากจังหวัดเลยนอนพักอยู่เมืองเลย
ฮอดบ้านง่ายบ่เนาะ
บัดนี้ไต่มาอีก ไต่มาอีกได้บัดนี้อยู่เมืองเลยคืน
หายว่าบุ
ฮอดบ้านเคลื่อนง่ายบ่เนาะข่อยบัด
นึง ยับมาอีกมันอีหยังอีกก็ยับมานอนอยู่ไสอีกว่า อยู่นี่แหม่
ไอ้เมียงเลยก็สิซุ่มแพ้ตัวขันจากเมียงเลยมาแหม
อยู่ไอ้นี่ อันอยู่หันมีหลวงพี่ผู้หนึงหัวจักไอ้ตั้มต้องรับอันเพิ่นบวชอยู่หันนี่แหม่
อืม
เขาสวนกวางตอดมานอนอยู่เขาสวนกวางว่าสิดันมาเฮียนมาบ่ได้
อืม อืม
มาบ่ได้เลยนอนอยู่หันอีก นอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาเลยดันมานี่ทางเลี้ยงเมี่ยงนี่
อืม
ดังมานี่ก็มาเฮียน มานอนอยู่มาเจ็บท้องห้องอวดห้องอวยอยู่ ไปหาหมอให้นี่เลยแล้วเลยไปเองนี่ไปอนามัยไปอนามัยอนามัยหมอพวงเลยว่าบ่รับดอกพะเนี่ยตวงบ่มียาให้เจ้ามันแห้งเจ้าเป็นไรปานนี้เข้าไปอันอำเภอเลยพนาโรงพยาบาลอำเภอก็ไปโกสุมไปโกสุมแล้วเขาก็ว่าเอ็กซเรย์ให้มันเคียงเอ็กเขามาน้อยบัดนี้เขาบ่เอ็กเคียงมือเขาบ่กบก็ส่งโตเข้าไปสารคาม
อืม อืม
ไปแล้วไปนอนเสียอยู่เสียหยังก็บ่เฮ็ดเสียหยังก็บ่เฮ็ดร้อยเฮาเส้น
ว่าได้ขึ้นเตียงอยู่ดิ
ร้อยเฮาเส้นเส้นอันภรรยานี่สิเส้นบ่อันภรรยาสิบ่เส้นอันผู้ตัวก็เลยว่าคุณหมออันหลีกเลี่ยงจากการผ่าตัดได้บ่เฮ็ดวิธีอื่นได้บ่อัน
อืม
บ่ต้องผ่าได้บ่ย่านวางสิ
อืม
บ่ได้ต้องผ่าพะนะ อันผ่านี่อันผู้เมียก็ต้องเส้นเท่านะว่า
อืม อืม
กันยายเส้นก็คือผ่ากับยายบ่เส้นก็คือบ่ได้มอบให้เอาไปผ่าตายจะเฮ็ดนี่แม่ล่ะคนดีๆนั่งนอนขาขึ้นห่างนี่แม่นัก80โลแม่
อืม หรือว่าเจ้าไปบน
ไปจุดธูปบน
เก้าจุดธูป
อาจไปบนน่ะไปบนอยู่ที่ตอนเจ็บท้องเจ็บที่แรกนั่นก็สิเข้าไปอนามัย
เจ้าบนว่าจั่งใด
ก็เลยไปจุดธูปบอกว่า อันสาธุ อันบอกยากปากยากได้ อันคันเราสิตายคันเราตายซะเด้อพะนะบาง
อืม
อันเราสิตายคันเราตายถ้าผู้ขาเบิ่งยากเลยขึ้นมาก็กินแต่เหล้าแต่ยาพะนะ
อืม
ก็เลยวางเสียนอันคันสิไปกันเราไปกันฮอดบ้างฮอดข้าวเรากันแม่นบ้างเราแล้วกันเราไปซะเด้อเจ้าที่เจ้าทางนี่ผู้ดำผู้ทองคำอยู่นี่ก็ได้ผู้อีญากระตับก็ได้พะนะ
อืม
บัดนี้ก็เลย ไปบนแล้วบัดนี้เราก็เลยหดโตก็เลยไปหดต้นอันนี้แล้วปลูกหัวมัน
อืม
มีไหมหัวมันหาหน้าที่ไว้ซาบลาบอยู่กล้วยเป็นแถวเป็นแนวจังเด็กหน่อยเลี้ยงแถวนี่ไหม
อืม
ไว้หันบาดที่นี่หดมาแล้วโอ้ยบ่เคยดอกนางพะนะแล้วเอิ้นตาเอิ้นเมียนี่เอิ้นตานางนางบ่เคยดอกว่าใครก็ไปอนามัยซะสั่นพะนะว่า
อืม อืม
บัดนี้ได้รีตูนเจ็บกลางเจ็บง้างเทิงไห้แล้วก็เลยรีตูนซะ <laughs> จุดธูปได้แล้วลงไปไม่อยู่
เราไปบนมาอีกร่างได้บ่
<laughs> สาธุ สาธุรีตูนซะแล้วไอ้เราขึ้นมาให้เราสวงเราเศร้าซะเด้อผู้
ผู้ข่าวบ่ได้ซื้อเห็นไหม
ผู้ข้าเว้าเล่นซื่อๆดอกผู้ข้ารีตูนซะ ไอ้ขึ้นมาซะเด้อเลยว่าจังซี่รีตูนมันทรมานเราให้เราขึ้นมาซะแล้วอันกันนั้นก็ย้ายเราตายซ้ำต่อ เบิ่งแน่เด้อเจ้าที่เจ้าทางผู้ดังผู้ทักคำเอ้ยแม่เอ้ยรับขึ้นมาซะเด้อ
ของจริงเว้ย
เอาจริงเหรอ
โอ้ไปถอนคำบนครับ คำบนตัวนี้
รับขึ้นมาซะเด้อ จะไปแล้วตายตามตัวที่ส่วนชาติแล้วขึ้นมาสว่างสลับไปโรงพยาบาลเด้อสิฮอดบ้านใส่ผู้บ้าน
อันนี้ก็เรื่องขำเรื่องหนึงครับ
อันนี้ไปเขาอันเนี่ยไปเขาส่งน้ำอันยางกว่า
นี่
ได้เทียบ
ฮอดเขาส้ม
ได้เทียบระหว่างฮอดบ้างแล้วแล้วงวดก้อนเพิ่นท่านได้เอาเพิ่นนะ <laughs> งวดนี้เพิ่นมาเอาแล้วเพิ่นว่าซั่นงวดก้อนมาเอาบ่พันบ่ทันได้เอาบ้านฮอดบ้างแล้วเพิ่นว่า
อืม
เอามากินไก่เอามากิน